สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนนะครับ พ้อกับช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้อง มื้อนี้เปิดคลิปกำลังสิเข้าเมืองครับพี่น้อง อยู่ในเมืองนั่นล่ะ สิพาพี่น้องไปหากินแนวกินเช้าครับ พอดีมาธุระเนาะในเมือง ตอนนี้ก็สิ 10 โมงละ บ่ทันได้กินข้าวเช้าครับ พาพี่น้องไปหาแนวกิน แนวกินเช้าของคนอุบลครับพี่น้อง แนวกินเช้าของคนอุบลก็หนีบ่พ้นก๋วยจั๊บนะครับพี่น้อง ร้านก๋วยจั๊บ แต่ว่าสิพาไปกินต้มเลือดหมูครับมื้อนี้ คืออยากกินต้มเลือดหมูเนาะ อยู่ในเมืองครับพี่น้อง สิพาพี่น้องไปกินต้มเลือดหมู แล้วก็สิพาไปกินไอ้อิหยังก่อน ปากหม้อ ปากหม้อยวนนะครับพี่น้อง ปากหม้อเฮ็ดสดเนาะ ก็ร้านเก่าแก่นะครับ ในอุบลเนาะ อุบลโอชานี่ก็เป็นร้านที่ประจำเนาะครับ แต่ว่าไปเทื่อใดผมก็กินแต่ต้มเลือดหมูแหละครับ เพราะว่ามันเป็นอาหารเช้ายามมื้อเช้ามันอุ่นท้องเนาะ ไปพี่น้องไปพ้อกันอยู่บรรยากาศอยู่หน้าร้าน ย้านแต่คนหลายล่ะครับพี่น้อง ไป ตอนนี้เฮาฮอดหอนาฬิกาแล้วครับ ร้านเพิ่นก็มาบ่ยากดอกพี่น้อง อยู่แถวทุ่งศรีเมืองนี่แหละครับ ปักหมุดมาเลยครับ อุบลโอชานะครับพี่น้อง ฮอดแยกไฟแดงนี่ ข้างซ้ายมือสิเป็นวัด วัดโรงเรียนอุบลวิทย์นะครับ อุบลวิทยากรนะครับ แล้วก็เลี้ยวซ้ายมาเลยครับ ร้าน 10 โมงแล้วคนยังหลายอยู่ ไปจอดรถในวัดอีก คันผู้ใดบ่มีหม่องจอดรถก็ในวัดนะครับพี่น้อง 10 โมงแล้วคนยังหลายอยู่ ครับพี่น้อง ผมจอดรถไว้ข้างวัดเนาะ ป๊า 10 โมงแล้วคนยังหลายอยู่พี่น้องเอ้ย พี่ยาวมาฮอดพี้เด้อครับ เพราะว่ามื้อนี้มันเป็นวันเสาร์นะครับพี่น้อง ลมๆหนาวๆยามมื้อเช้าซดแนวร้อนๆนะครับ มีโต๊ะนั่งบ่น้อ บ่มีก็ต้องท่านะครับ อัน นี่จะเป็นเมนูนะครับ 50 40 50 บาทครับ เจ้าก็จะเฮ็ด มาครับพี่น้อง ก๋วยจั๊บ เอ้ย ต้มเลือดหมูครับ ต้มเลือดหมูข้าวเปล่าครับ แล้วก็มีน้ำจิ้มนำเนาะ
มื้อนี้สิไปแคมปิ้งไง
ถ้วยบักใหญ่ 60 บาทครับพี่น้อง
โอ้ สีลมนั่นบ่ โอ้ บ่แม่น อิหยัง
มีเครื่องใน มีเลือด แล้วก็มีตำลึงครับ แล้วก็ผักสลัดนะครับ เดี๋ยวปรุงกันนะครับ เดี๋ยวซิมน้ำกัน เดี๋ยวปรุงกันครับ
มองไม่เห็น
ปรุงแล้วนะครับ เดี๋ยวเอามาซิมกัน
โกอยู่บ่คะ เอาจานหนึ่ง
แบบหลายแฮงเลย
ว้าว
กูตัวไปสร้างเขาควันไก่ถือมือพอดีมือมันแตงกันล่ะ เออ เมียมันหลับโอ้ยคำบอก
กินแล้วพี่น้องอันบ่เป็นตาทายเนาะเพราะว่า มีคนอื่นนั่งโต๊ะนำเฮาแล้วก็ คนมันก็หลายอะครับพี่น้องแบบว่ามันบ่เป็นตานั่งเนาะมันต้องมากับหมู่สองคนมาถ่ายมันจั่งสิแบบเป็นตาม่วนเนาะ อันนี้ก็ มาผู้เดียวถ่ายผู้เดียวมันก็ทุลักทุเลแหน่จักหน่อยอะพี่น้องเพราะว่า อีกอย่างหนึ่ง แบบว่าก็เกรงใจเขาเจ้าเนาะเพราะว่ามันก็มีคนยืนท่านำก็มีนะครับ ร้านยังบ่บอกว่าร้านนี้แบบว่าคนก็หลายนะพี่น้อง ขนาด10 โมงแล้วคนยังหลายอยู่ โต๊ะเสริมก็บ่พอดอกครับพี่น้อง ล้นออกมาหนทาง ไปพี่น้องบัดนี้เราสิพาไปกินปากหม้อเนาะ ว่างหั้นนี่ถ้วย60 บาทเด้อพี่น้องถ้วยเกาเหลาเลือดหมูนะครับ ข้าวเปล่าอีก10 บาทก็เป็น70 บาทครับพี่น้องว่างหั้น <coughs> ได้หลายเลยนะครับ เดี๋ยวเราสิพาไปกินชายเดี่ยวปากหม้อครับพี่น้อง ร้านนี้ก็สามารถปักหมุดไปได้เลยนะครับพี่น้องชายเดี่ยวปากหม้ออุบลนะครับเจ้าเก่า ก็โดนแล้วล่ะครับเจ้านี่ก็ เดี๋ยวเราสิพาไปกินนะครับปากหม้อ แล้วก็ มันสิมีอิหยังโบดที่เป็นแผ่นกรอบๆนะครับผมก็อยากลองกินคือกัน ไปพี่น้อง ไปกันเลยเดี๋ยวเราสิฟ้าวไปเฮ็ด ธุระอีกนะครับ ไป มาฮอดแล้วครับพี่น้องชายเดี่ยวปากหม้อนะครับ ปากหม้อชายเดี่ยว อันนี้จะเป็นรายการเมนูนะครับ ปากหม้อหมูยอปากหม้อ ไข่ตีหมูยอปากหม้อไข่ดาวหมูยอ ข้าวเกรียบหมูยอ ข้าวเกรียบหมูยอ ข้าวเกรียบไข่หมูยอแหนมเนือง อันนี้ก็จะเป็น หม้องเฮ็ดเพิ่นนะครับพี่น้อง เฮ็ดสดๆเลยนะครับ เรานั่งท่ากินเลยนะ อันนี้แหนมเนืองชุดละ150 บาทครับ ทำสดๆเลยนะครับ น้ำจิ้มไปตักเอาเองนะครับพี่น้อง เราจะสั่ง ปากหม้อหมูยอนะครับ แล้วก็ข้าวเกรียบ หมูยอนะครับ สั่งสองอย่าง เนี่ยครับเป็นเฮ็ดสดๆเลย อันนี้เป็นข้าวเกรียบ หมูยอนะครับ เอามาใส่แผ่นข้าวเกรียบนะครับ อันนั้นก็จะเป็นไข่ตอกนะครับ ปากหม้อไข่ตอก เราจะใส่จุกๆ จะกินเบิดบ่วะ กินบ่เบิดหรอก บ่เบิดก็เอาเมือ เดี๋ยวระหว่างค่ะเราไปตักน้ำจิ้มเอานะครับ เราไปตักน้ำจิ้มกับ น้ำเปล่า จะเป็นพริกปั่น แล้วก็น้ำเชื่อม น่ากินมากครับ อันนี้ของเรานะครับ
ปากหม้อสองน้ำพริกแยก สองกล่อง ข้าวหวานสองแล้วก็ของพริกถาด
นี่พี่น้องมาแล้วนะครับ อันนี้ปากหม้อหมูยอนะครับ อันนี้ข้าวเกรียบปากหม้อหมูยอ จังนี้จังสิกินเบิดปาก มา เดี๋ยวเข้ามา ชิมปากหม้อกันครับพี่น้อง ปากหม้อ เดี๋ยว บีบมะนาวหวดกัน อันนี้น้ำจิ้มนะครับ เผ็ดอยู่ อร่อยครับ หมดเลยครับ เบิดเลย เบิดเลย อิ่มแฮง ป๊าด พี่น้อง อิ่มเป็นอิ่ม แน่นแฮง สองจาน ต้มเลือดหมูอีกเมื่อเช้านะ ป๊าดโถ อิ่มจนแบบว่า มื้อแลงจนสิบ่อยากหยังพุ้นแหละ <coughs> ข้าวเกรียบปากหม้อแซ่บพี่น้อง แต่ว่ากะสู้แบบ สู้ปากหม้อ ปากหม้อธรรมดาบ่ได้เนาะ ปากหม้อที่บ่มีแบบข้าวเกรียบแผ่นกรอบๆ นะ ตอนนี้กินแล้วล่ะครับพี่น้อง กำลังสิไปเซ็นทรัลนะครับ ไปเอาโทรศัพท์ให้บ่าวสุก <coughs> พอดีเขาโทรมาว่าโทรศัพท์ได้แล้วเนาะ คลิปนี้ก็พามากินอาหารเช้าของคนอุบลครับพี่น้อง บ่เช้าหรอก จนเที่ยงครับ ไป 10 โมง มานี่ก็เที่ยงพอดี เพิ่นสิไปเซ็นทรัลต่อครับพี่น้อง เอาโทรศัพท์ที่ส่งซ่อมไว้อยู่ศูนย์เซ็นทรัลนะครับ ไปส่งบ่าวสุกอยู่ต่อเขตเนาะ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิได้เอาไว้ส่ำนี้ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง ThorUbon KhonBanKhame เด้อพี่น้อง ผู้ใดมาอุบลก็มาแวะเวียนกินได้ครับพี่น้อง ปากหม้อ มีอยู่ทั่วอุบลเลยครับ เป็นอาหารญวนเนาะ ปากหม้อกับก๋วยจั๊บต้มเส้นเนาะ อาหารเช้าคนอุบลก็สิออกแนวเวียดนามแหน่จักหน่อย ออกแนวยวนๆ แหน่จักหน่อยนะครับ เพราะว่าได้รับอิทธิพลจากอาหารเวียดนามนะครับพี่น้อง เพราะคนเวียดนามมาอยู่อุบลก็หลายนะครับ ก็เอาไว้ส่ำนี้ครับพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย